สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ดีสลาตัน ณ แดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย พี บี เอส พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับหากจะกล่าวถึงผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะทราบดีนะครับว่าพวกเขาก็คือชาวไทยเชื้อสายมลายูซึ่งนับถือศาสนาอิสลามและถ้าจะหากว่าเปรียบเทียบกับประชากรไทยทั้งประเทศแล้วพวกเขาจะมีจำนวนอยู่เพียงแค่ร้อยละสามเท่านั้นหลายคนจึงมองว่าพวกเขาคือชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งของประเทศไทยแท้ที่จริงแล้วหากพิจารณาโดยละเอียดนะครับเราจะพบว่าพวกเขาคือประชากรที่อาศัยอยู่บนพื้นที่ซึ่งเป็นเมืองโบราณในอดีตนั่นก็คืออาณาจักรลังกาสุกะครับแล้วก็มีความรุ่งเรืองอยู่ราวพุทธศตวรรษที่เจ็ดนะครับในขณะเดียวกันก็เป็นเมืองท่าซึ่งมีความเจริญมากทางด้านของการติดต่อค้าขายเป็นแหล่งที่พ่อค้าวานิชจากหลายชาติหลายภาษาเดินทางมาติดต่อค้าขายครับที่นี่จึงมีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจในขณะเดียวกันก็มีความหลากหลายทางด้านสังคมและวัฒนธรรมซึ่งถือว่าเป็นอาณาจักรโบราณอาณาจักรหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในคาบสมุทรมลายูครับ
ในอดีตที่นี่คืออาณาจักรลังกาสุกะ ที่รุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่เจ็ด เป็นเมืองท่าที่เหล่าพ่อค้าวานิชหลากหลายชาติหลากหลายภาษาเข้ามาทำการค้าขายติดต่อสัมพันธ์กัน เป็นเมืองที่มีการพัฒนาทางด้านการเมืองเศรษฐกิจ และวัฒนธรรม นับเป็นอาณาจักรโบราณบนคาบสมุทรมลายูมายาวนาน
จากเหตุการณ์ความไม่สงบซึ่งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นนะครับทำให้คนทั่วไปมองพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้กลายเป็นพื้นที่ของความขัดแย้งในขณะเดียวกันเรื่องราวของประวัติศาสตร์และโบราณคดีซึ่งบ่งบอกถึงความรุ่งเรืองในอดีตก็ถูกหมอกควันของความรุนแรงบดบังไป
วังเลอแกะ วังเจ้าเมืองระแงะ ชุมชนกำปงตะโกะในจังหวัดนราธิวาส หนึ่งในร่องรอยอารยธรรมมลายูอันรุ่งโรจน์ในอดีต ที่อยู่ในสภาพทรุดโทรมจนแทบไม่เหลือคราบของความสวยงามให้เห็น วังละแกะ หนึ่งในโบราณสถานของอาณาจักรปาตานี วังเก่าหลังสุดท้ายของรายาระแงะที่อาศัยอยู่ในวังหลังนี้ หรือที่รู้จักกันในนามพระยาภูผาภักดีศรีสุวรรณประเทศวิเศษวังสา หลังจากที่ท่านถึงแก่อสัญกรรม วังหลังนี้ก็ตกทอดมาสู่ลูกหลานตราบจนถึงปัจจุบัน
วังระแงะนะครับหรือว่าถ้าเรียกตามสำเนียงท้องถิ่นจริงๆคืออิสตานอหรือแกะถือเป็นวังสุดท้ายของ ราชตระกูลเรือแกะซึ่งกำเนิดที่ ชายแดนไทยมาเลเซียแล้วก็ค่อยๆย้ายวังมาเรื่อยๆซึ่งเรือแกะเนี่ยก็คือถูกเพี้ยนเสียงตามสำเนียงไทยเป็นระแงะและต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเมืองมาเป็นเมืองนราธิวาสปัจจุบันวังนี้ จริงๆตัวราชวงศ์เนี่ยย้ายมาหลายครั้ง ย้ายเมืองหลวงหลายครั้งแล้วครั้งสุดท้ายนี่คือย้ายมาที่นี่เมื่อปีสองสี่ห้าห้าแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนแปลงการ ก่อนจะเปลี่ยนแปลงเป็นระบบผู้ว่าราชการจังหวัดในปีสองสี่ห้าแปดวังนี้ได้ถูกใช้งานประมาณ สองถึงสาม ปีเป็นวังในรูปแบบของ เอ่อที่ถูกเรียกว่า ริมาบุกุส
เมื่อก่อนนี่ดีอยู่ คน ลูกน้องรายาเยอะแยะ คน คนอื่นก็ตายแล้ว เหลือ ผมก็ไปกับปู่คนเดียว ปู่มานอนเนี่ยลูกน้องแก เด็กของแก ของรายา
วังเลอแกะ วังหลังนี้นำช่างฝีมือเจ็ดคนจากตรังกานูประเทศมาเลเซียมาก่อสร้าง โดยสร้างแบบลีมาบุกุส ผสมผสานแบบปัตตานี สำหรับแบบแปลนวังแห่งนี้เป็นแบบเดียวกับพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยมไหสุรยพิมานในพระบรมมหาราชวัง หลังคาวังออกแบบเป็นรูปจั่วแบบบลานอ มุงด้วยกระเบื้องดินเผาหางแหลมแบบโบราณ ปลายมุมแหลมของยอดจั่วทำเป็นเสาขนาดเล็ก ช่องลมตกแต่งด้วยลวดลายฉลุไม้งดงาม ผสมผสานกันระหว่างรูปโค้งและรูปเหลี่ยมต่างๆ
ลักษณะโดดเด่นจริงคือหนึ่งคือเรื่องของผัง ผังเป็นผังพิเศษก็คือจะเป็นผังแบบที่บอกก็คือเป็นผังดั้งเดิม ซึ่งเป็นผังเดียวกับที่ใช้ในพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยของกรุงเทพด้วย อีกส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากคือ วังนี้ถูกสร้างในรอยต่อระหว่างช่วงที่เรียกว่าอุตสาหกรรมกำลังเข้ามา แล้วก็ช่วงของงานฝีมือที่เข้ามาทำให้วังนี้ปนเปไปด้วยงานในเชิงอุตสาหกรรม แล้วก็งานเชิงงานฝีมืออาทิเช่นผนัง เป็นผนังที่รีดแบนจากโรงงานแล้วก็เข้าริ้นแต่ขณะเดียวกันวังนี้ก็ยังคงเรื่องของลวดลายที่มีลายจำหลักสวยงามอย่างเงี้ย ซึ่งจะเป็นลายของแบบมลายูแท้ชายคาเมื่อก่อนก็จะมีเรื่องของลายที่เป็นห้อยลงมา ซึ่งจะถูกเรียกว่าอาวังลาลัส หรือถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็คือเมฆประดับชายคา
ด้วยความสนใจในท้องถิ่น และเล็งเห็นถึงคุณค่าของความสำคัญทางประวัติศาสตร์ จึงมีการรวมตัวกันก่อตั้งเป็นชมรม กลุ่มภาคีสถาปัตย์ปัตตานี ได้อาสาทำหน้าที่ศึกษาความเป็นไปได้ ที่จะฟื้นฟู หรือบูรณะวังแห่งนี้ให้สำเร็จ โดยเริ่มจากการถอดแบบวังออกไว้ เพื่อเก็บเป็นแบบโครงสร้างจริง ในทางสถาปัตย์ก่อนที่วังจะพังลงมากไปกว่านี้
ทางกลุ่มมีแผนในแง่ของการที่จะ บูรณะและฟื้นฟู อย่างไรก็ดีการบูรณะและฟื้นฟูเนี่ย ต้องบอกว่าทางกลุ่มไม่ใช่กลุ่มแรกๆที่จะทำมีหลายกลุ่มที่จะทำแต่ว่าเนื่องจากว่าหลายกลุ่มที่จะทำเนี่ย ผู้เสนอทุนมักจะเสนอข้อเสนอที่แย้งกับตัวของเครือญาติ ดังนั้นเนี่ยทางกลุ่มตอนนี้ที่มาเสนอเนี่ยทำสองอย่าง อย่างแรกคือเราต้องการบันทึกวังในทุกๆมุมดังนั้นในเดือนมีนาปีหน้าเราจะทำการลอกแบบวัง ซึ่งนี่จะเป็นที่แรกที่จะมีการลอกแบบ แล้วเราจะใช้โมเดลนี้ในการลอกแบบวังอื่นๆอีกต่อไป อย่างที่สองคือขณะนี้เราเปิดสอนอัลกุรอานทุกๆวันทุกๆวันใช่ไหมทุกๆวันช่วงปิดเทอม เพื่อให้ วังนี้เนี่ย สามารถที่จะสอนหนังสือและเป็นสถาบัน เมื่อเป็นสถาบันแล้วในความคิดสถาบันมันก็จะเกิดองค์กรขึ้น เมื่อเกิดเกิดองค์กรเนี่ยในอนาคตเมื่อเรารับเงินบริจาคมาเพื่อที่จะปรับปรุงวัง ก็จะรับในนามองค์กร ไม่ใช่รับในนามตระกูล คือจ่ายให้องค์กร องค์กรก็นำไปทำเพื่อการกุศล เพื่อการปรับปรุงนี้เป็นที่เรียน ต่อไป แล้วก็เมื่อเป็นองค์กรแล้วสอนแล้วก็สามารถรับเงินอุดหนุนจากทางราชการในแง่ของค่าใช้จ่ายรายหัวได้ เมื่อมีค่าใช้จ่ายรายหัวปุ๊บ องค์กรก็สามารถนำมาซ่อมแซมวัง
ปัจจุบันวังแห่งนี้ยังได้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองนราธิวาส โดยจะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวและกลุ่มเยาวชนมาศึกษาถึงประวัติศาสตร์อันเป็นต้นกำเนิดของเมืองนราธิวาสในปัจจุบัน แม้วันนี้ วังระแงะ จะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา แต่สถาปัตยกรรมที่หลงเหลือไว้ในปัจจุบัน ช่วยบ่งชี้ให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของสังคมและเศรษฐกิจในสมัยนั้น และบ่งบอกถึงการนำศิลปกรรมของชวาและตรังกานูเข้ามาผสมผสานกับศิลปกรรมท้องถิ่นได้อย่างลงตัว จนเกิดเป็นความสง่างามที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น สิ่งเหล่านี้ล้วนบ่งบอกถึงอดีตอันรุ่งโรจน์ของเมืองระแงะจวบจนถึงปัจจุบัน
เมื่อเร็วๆนี้นะครับชมรมกลุ่มภาคีสถาปัตย์ปัตตานีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขุนละหารและเครือข่ายเยาวชนจังหวัดชายแดนใต้ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมท่องเที่ยวย้อนรอยอารยธรรมมลายูเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสเรียนรู้สถาปัตยกรรมซึ่งมีอยู่ในท้องถิ่นและนับวันจะเลือนหายไปและถือว่าเป็นการเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงนิเวศวัฒนธรรมให้คนทั่วไปได้มีโอกาสมองเห็นอีกแง่มุมหนึ่งของจังหวัดชายแดนใต้
ยามเช้าของวังเจ้าเมืองระแงะ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวังละแกะ คือช่วงเวลาที่ภาคีสถาปัตย์ปัตตานีและกลุ่มเยาวชนนัดรวมตัวกันเพื่อจิบน้ำชายามเช้าก่อนจะร่างสเก็ตภาพวังระแงะ โดยมีประธานภาคีสถาปัตย์ปัตตานีคอยให้ข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับวังหลังนี้ วังละแกะ วังหลังสุดท้ายของรายาระแงะ ซึ่งมีโครงสร้างหลังคาประตูหน้าต่าง ล้วนเป็นลวดลายที่นักสเก็ตภาพกลุ่มนี้ให้ความสนใจเป็นพิเศษ เนื่องจากต้องการจะเก็บรวบรวมลวดลายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่น จัดทำเป็นหนังสือทำมือ รวบรวมลวดลายทางสถาปัตยกรรมโบราณเอาไว้
ถ้าเด่นๆจริงๆเนี่ยถ้าของวังระแงะจริงๆเนี่ยก็คือว่าสภาพปัจจุบันค่อนข้างแย่แต่ว่าที่ที่จุดเด่นของมันก็คือมันเป็นผังผังของมันเนี่ยเป็นผังแบบโบราณซึ่งเป็นผังตั้งแต่สมัยยังนับถือฮินดูอยู่และเป็นผังร่วมพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยที่กรุงเทพซึ่งถือเป็นผังดั้งเดิมตั้งแต่เริ่มแรกคือรอหนึ่งท่านก็ใช้ผังนี้เหมือนกันในการสร้างสร้างวังดังนั้นผังนี้เป็นผังผังของวังระแงะเป็นผังที่เก่ามากและตอนนี้วังทรุดโทรมมากเราอยากให้มาดูก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงหรืออื่นเพื่อบันทึกไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ด้วยส่วนหนึ่ง
สิ่งที่เราได้มาแล้วก็มาสเก็ตลงในสมุดวาดเขียนแล้วก็จากนั้นเราจะเก็บรอยต่างๆ จากที่เราได้สเก็ตมาไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเพื่อเป็นหนังสือทำมือแล้วก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตอีกอย่างหนึ่งให้คนในชุมชนของเราได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับ ลายแล้วก็พิพิธภัณฑ์ที่เราได้มาชมในวันนี้
จากนั้นกลุ่มเยาวชนและภาคีสถาปัตย์ปัตตานีเดินทางต่อไปยังมัสยิดประจำจังหวัดนราธิวาส หรือมัสยิดรายอระแงะ โดยแผนผังของการก่อสร้างมัสยิดแห่งนี้ เป็นอาคารหลังสีขาว และมีโดมหลังคาสีเขียว ภายในมีเสาตรงกลางสี่เสา หรือที่เรียกว่าแบบนูซันตรารา ถือว่าเป็นต้นแบบของการก่อสร้างมัสยิดในจังหวัดชายแดนใต้
มัสยิดรายา ระแงะเราพาไปดูมัสยิดที่มีการก่อสร้างในยุคใหม่แต่ยังคงอารมณ์แบบดั้งเดิมอยู่คือเสาสี่ต้น ในใจกลางมัสยิดซึ่งมีนัยยะหมายถึง อาคารแบบนูซันตาราหรืออาคารในแถบคาบสมุทร มหาสมุทรตรงโซนนี้ ทั้งอินโดมาเลแล้วก็ไทย
พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขุนละหาร ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลละหาร อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เก็บรวบรวมลวดลายและรูปทรงสถาปัตยกรรมโบราณของภาคใต้ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา
ลายเก่าๆซึ่งตอนนี้ถูกอย่างที่รู้กันคือถูกเก็บรักษาไว้เนี่ยเนื่องจากว่าเคยถูกขโมยไปครั้งหนึ่งทำให้เราต้องย้ายที่เก็บรักษา
ที่ตัวพิพิธภัณฑ์เองนะคะเขาจะมีการ ดึงเด็กในพื้นที่เพื่อมาที่จะแบบ ฝึกหัดให้น้องเขาใช้ ลาย ที่เป็นมาลายูเนี่ยค่ะในการแบบ แม้กระทั่งในการที่จะ ให้ฝึกให้รุ่นรุ่นหลังๆเนี่ยค่ะรู้จักลวดลายที่เป็นของมาลายูเองอะค่ะ
มัสยิดรายาสายบุรี ที่สร้างขึ้น เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด มีรูปแบบผังการสร้างคล้ายมัสยิดประจำจังหวัดนราธิวาส ฝีมือช่างชาวชวาและช่างท้องถิ่น ใช้เวลาสร้างหนึ่งปี ซึ่งเป็นมัสยิดหลังแรกของเมืองสายบุรี ลักษณะตัวอาคารเป็นสี่เหลี่ยม หลังคามีสามช่วง ช่วงที่หนึ่งและช่วงที่สองหลังคาทรงปั้นหยาหรือเรียกว่าหลีมะ ปูด้วยกระเบื้องเล็ก ช่วงที่สาม เป็นส่วนที่ต่อเติมจากช่วงที่หนึ่ง จะมีโดมเล็กๆยอดบนสุดจะเป็นแก้วกลม และด้านขวาจะเป็นระเบียง หลังคากระเบื้องดินเผา ซึ่งมัสยิดรายาสายบุรีแห่งนี้ ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมศิลปากรเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้ สี่สิบสี่
ต้องบอกว่าสายบุรีเนี่ยเคยเป็นจังหวัดมาก่อน ดังนั้นองค์ประกอบของคำว่าเมืองที่เมืองที่มีใหญ่ความใหญ่พอที่เป็นจังหวัด มันมีองค์ประกอบที่ครบมาก สายบุรีเป็นอะไรที่องค์ประกอบครบ อย่างเช่นถ้ามองไปเนี่ยด้านหน้าซึ่งจะเป็นลานเมือง ซึ่งตอนนี้คือหน้าอำเภอ ถ้าใครไปถ่ายตอนนี้คือมันรวมจุสนามฟุตบอลได้สี่สนาม ใหญ่มาก หรือมัสยิดประจำเมือง ซึ่งก็จะมีทั้งสายบุรีทั้ง นราธิวาสแล้วก็ ปัตตานี แต่อย่างไรก็ดี มันได้เป็นมันไม่ได้เป็นจังหวัดมันถูกยกเลิกในภายหลัง แต่ซากอารยธรรมนี้ได้บอกว่าการที่จะเลือกสถานที่เพื่อที่จะเป็นจังหวัดสมัยก่อนเนี่ยเขาเลือกอะไรบ้าง และมีองค์ประกอบอะไร ในการที่ที่ที่หนึ่งจะเป็นจังหวัด
วังสายบุรี สมัยพระยาสุริยสุนทรบวรภักดี เจ้าเมืองสายบุรี วังสายบุรีแห่งนี้สร้างขึ้นด้วยช่างฝีมือจากมินังกาเบาประเทศอินโดนีเซีย ลักษณะรูปทรงของวังสายบุรีเป็นอาคารไม้ทั้งหลัง มีสองชั้น หลังคาทรงปั้นหยา เป็นเรือนไทยมุสลิมที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะชวา พื้นไม้ทำด้วยไม้ตะเคียนปูพื้น เป็นเส้นทะแยงมุมที่มีแกนกลางตีเน้นเป็นฟันปลา สำหรับช่องระบายอากาศเป็นไม้ฉลุลวดลายพันไม้ นอกจากนี้เชิงชายตกแต่งโดยใช้ทองเหลืองฉลุโปร่งด้วยลวดลายพันพฤกษา ปัจจุบันวังหลังนี้ยังคงมีทายาทเจ้าเมืองสายบุรีในอดีตอาศัยอยู่ และได้เก็บรักษาของมีค่าไว้มากมาย อาทิ ดาบของเจ้าเมือง ซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
เป็นวังริมทะเลจริงๆ ดังนั้นเนี่ยก็จะเอาธรรมเนียมคนทะเลมาก็คือว่าใต้ถุนจะเตี้ย ไม่ได้สูงมากคนเดินรอบไม่ได้เลย ซึ่งจะเป็นลักษณะของวังแถบริมทะเล
ที่สุดท้ายที่ทางภาคีสถาปัตย์ปัตตานีและกลุ่มเยาวชนได้เดินทางมาสเก็ตภาพ คือจีนนอกำปง หรือบ้านจีนโบราณที่ตั้งอยู่ในอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ซึ่งมีเอกลักษณ์และรูปทรงของตัวอาคารอันโดดเด่น โดยหน้าบ้านมีหนึ่งประตูและสองหน้าต่าง
ที่เห็นนี้ก็เป็นตึกตึกอาคารอาคารบ้านจีนการก่อสร้างสถาปัตยกรรมเก่าๆจะออกแนวแนวของจีนนะครับโดยจะเน้นจะเน้นตัวประตูต่างๆจะต่างต่างจากที่อื่นครับ
คนที่นี่จะมีลักษณะพิเศษก็คือยิ่งร่ำรวยจะยิ่งใช้ของต่างถิ่น อย่างวังละแงะเองเนี่ยที่นราธิวาสใช้ช่างจากตังกานู วังสายบุรีใช้ช่างจากมินังกาเบา ซึ่งมินังกาเบาก็คืออินโดนีเซียมาทำ ดังนั้นเนี่ยธรรมเนียมของการใช้คนต่างถิ่นมาทำเนี่ยเป็นธรรมเนียมที่ปรากฏทั่วแหลมมลายู
แม้การรวมตัวประท้วงกันที่จัตุรัสทักซิม เมืองอิสตันบูล ประเทศตุรกี จะเกิดขึ้นจากเรื่องเล็กๆ หรือน้ำผึ้งเพียงหยดเดียว และก็ลุกลามบานปลายกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตประท้วงกันทั้งประเทศนะครับ แต่หากจะพูดถึงประเทศประเทศนี้คือตุรกีแล้ว เราต้องมองอย่างนี้นะครับว่าเขาคือประเทศหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ระหว่างทวีปยุโรปและทวีปเอเชีย เป็นประเทศมุสลิมประเทศหนึ่งซึ่งได้ชื่อว่ามีความสุขสงบ ในขณะเดียวกันก็มีคนบ้านเราจำนวนไม่น้อยที่ไปอาศัยอยู่ที่นี่ และก็หลงเสน่ห์ประเทศนี้ และก็ให้ความเห็นมานะครับว่าถ้าหากว่าประเทศไทยนำเอาบทเรียนจากความขัดแย้งในอดีตของประเทศตุรกีมาปรับใช้เพื่อแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ก็น่าจะดีกว่านี้ ติดตามได้จากรายงานของคุณดิชิลาพุทธสารพันธ์
ความสวยงามและความโดดเด่นของธรรมชาติบริเวณสะพานเชื่อมช่องแคบบอสฟอรัสกลางมหานครอิสตันบูลประเทศตุรกี ซึ่งเป็นเส้นแบ่งประเทศตุรกีให้อยู่คาบเกี่ยวระหว่างทวีปเอเชียและยุโรป ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากหลั่งไหลเดินทางมาเที่ยวไม่ต่ำกว่า สี่พัน คนต่อปี และก็มีอีกจำนวนไม่น้อยที่เดินทางมาใช้ชีวิตหรือแต่งงานกับคนที่นี่ โดยเฉพาะคนไทยมุสลิมใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะประชากรส่วนใหญ่กว่า เจ็ดสิบสอง ล้านคนที่นี่นับถือศาสนาอิสลามจึงไม่ยากที่จะปรับตัว กว่า สาม ปีแล้วที่นางนิดาอูซักจากอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีมาแต่งงานกับชาวตุรกีและปักหลักที่นี่ และทุกครั้งที่ได้ยินข่าวความรุนแรงที่เกิดขึ้นในบ้านของตัวเองก็จะรู้สึกห่วงใย
เป็นห่วงเป็นห่วงแต่ก็อย่างที่ว่ามัน มันทำอะไรไม่ได้อะพี่ใช่ไหมขนาดบ้านเราเองยังแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
นางนิดาบอกว่าโดยส่วนตัวเห็นว่าสาเหตุที่ทำให้ผู้ก่อเหตุลุกขึ้นมาต่อสู้ เพราะบางคนอาจรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมและถูกเลือกปฏิบัติ เช่นเดียวกับในตุรกีในอดีตที่เกิดความแตกต่างระหว่างชาวเติร์กซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศกับชาวเคิร์กที่เป็นชนกลุ่มน้อย จึงเกิดการฆ่าฟันเสียชีวิตนับหมื่นคน แต่ปัจจุบันรัฐบาลตุรกีก็พยายามสร้างความเท่าเทียมให้คนทุกฝ่าย และเปิดโอกาสให้ประชาชนทั้งประเทศมีส่วนร่วมในวางกฎระเบียบหรือกฎหมายเพื่อลดความขัดแย้ง
เอ่อ government ของเขารัฐบาลของเขาเขาก็เป็นอิสลามเขาก็เป็นตุรกีอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือ มันทำให้เขายังไงมันก็เป็นคนอิสลามเหมือนกันน่ะเขาก็เลยไม่มีความแตกต่างระหว่าง กันเยอะอย่างที่นี่เขามีอะไรเขาก็โหวตนะพี่แบบเป็น เสียงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยว่าเขายุติธรรมดีนะ
ไม่แตกต่างไปจากนายอุซาอุซักที่เห็นว่าในปัจจุบันชาวตุรกีไม่รู้สึกกดดันจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งและใช้ชีวิตได้อย่างเสรีจึงรู้สึกเป็นห่วงสถานการณ์ในบ้านเกิดของภรรยาที่ยังหาทางออกไม่ได้
There and your family doesn't live there. Uh, this kind of things happen in, in Turkey too. There is
นายอุซายังบอก ด้วยว่าการแก้ปัญหา
uh, terror
ความขัดแย้งที่ดีที่สุด
in the
คือทุกคนต้องมองไปข้างหน้าและมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือชีวิตที่ดีขึ้นและร่วมกันพัฒนาประเทศและเห็นว่าการให้เสรีภาพหรือความเท่าเทียมเท่านั้นจึงจะสามารถจัดการกับสังคมที่แตกต่างได้โดยปราศจากความรุนแรงติชิลาพุทธสารพันธ์ไทย
uh, east of the Turkey, but the,
พี บี เอส รายงาน
ทั้งหมดนี้คือสิ่งดีๆที่ปักใต้ที่ดีสลาตัน ณ แดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย พี บี เอส พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมแนะนำและติชมรายการกันเข้ามาได้ในหลายช่องทางด้วยกันนะครับพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างนะนารายาลาปัตตานีเธออยู่ดีกันไหม ฉันห่วงใย รู้ไหมคนทางนี้เป็นกำลังใจ ให้เธอ ไม่เคยเลือน
เสียงนกเขาชวา ร้องหาถึงสันติร้องแงงร้องดนตรี คือความหวังเสียงลิเก หูลู สุนันจงฟัง คือหวัง คนทั้งพอ
ความหมาย
จากปลายปืน
เป็นดอกไม้
คอยหยิบยื่น
เด็ก น้อยในตาเศร้า ผู้เฒ่ายังคอยหา สันติสุข